นี่คือการแสดงของคน พิการนะครับคือตาบอด โวนิเว หนึ่งอาชีพหนึ่ง ที่พวกเราทำได้นะครับเขาเขียนว่าข้างกล่อง แล้วต่อไปเราจะมาเป็นพิธีกรนิดหนึ่งครับพิธีกรรับเชิญในวันนี้นะครับอ่ะ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
หนึ่งแสนหนึ่งเซน
วันนี้เราก็มาเที่ยวถนนคนเดินกันนะคะ คนเยอะค่ะ เป็นถนนคนเดินจริงๆ ก็ดูสิคนเดิน เยอะแยะเลย อันนี้นะ ปกติแบบก็มาเที่ยวบ่อยนะ แต่ว่า ช่วงนี้รู้สึกเฉยๆกับถนนคนเดินมาก แต่ถนนคนเดินเนี่ยเราหาถังขยะไม่ค่อยเจอนะ ไม่รู้ทำไมเราเดินหามาประมาณหนึ่งกิโลแล้วยังไม่เจอเลย
เราจะไปหาเสียงนะครับไม่รู้เสียงอะไรครับ
โอ้ฝรั่งฝรั่ง
เสียงฝรั่งอะ ฝรั่ง